สวัสดีผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหัศจรรย์แห่งกรรม Miracle Deed การที่คนเราดื้อรั้นหัวชนฝาเป็นนิสัยที่ติดตัวมาข้ามภพข้ามชาติ เป็นวิบากกรรมที่ทำมานานแล้วไม่ใช่เพิ่งมาเกิดในชาตินี้ พฤติกรรมของคนดื้อรั้น 1. มีความอยากเป็นที่ตั้งใครพูดใครเตือนอะไรก็ไม่ฟัง เช่น บางคนอยากรวย แต่ไปเล่นการพนัน 2. หลงตัวเองว่ามีดีเหนือกว่าคนอื่น ใครก็สู้ไม่ได้ 3. ขี้โมโห ใครเตือนอะไรก็ไม่ฟัง จะโกรธแสดงสีหน้า หน้าหงิกหน้างอทันที 4. ผูกใจเจ็บเก็บไว้ในใจเป็นปีๆ 5. แสดงกริยาหยาบคายเวลาที่ถูกใครติเตียนไม่พอใจจะทำเสียงดังสะบัดหน้าหนีเป็นต้น 6. ต่อปากต่อคำเถียงคำไม่ตกฟากเพื่อความสะใจของตนเอง 7. โต้แย้งทันทีเวลาที่ใครมาเตือน ถึงข้อบกพร่องของตัวเอง มีข้อแก้ตัวต่างๆ นานา 8. พูดจาประชดประชันเวลาที่ใครมาตักเตือน จะตอบกลับทันทีว่า ดีแต่จะจับผิดชาวบ้าน หรือก็ทำเองเสไม่ต้องมาบอกให้คนอื่นเขาทำ อยากทำอะไรก็ทำไป 9. พูดจายอกย้อน เวลาที่ถูกตักเตือน จะตอบกลับว่าฉันรู้ดีนะฉันเอาตัวเองรอดได้ ไปสอนคนอื่น สอนคนของตัวเองเถอะไม่ต้องมาสอนฉัน 10. เวลาถูกเตือน จะเปลี่ยนเรื่องพูดเลย 11. มองโลกในแง่ร้าย 12. มีมิจฉาทิฏฐิ ไปจากความเป็นจริง ข้อนี้อันตรายและน่ากลัวมาก 13. ตั้งใจรบกวนคนอื่นบ่อยๆ 14. โยนความผิดให้คนอื่น 15. ชอบหลอกลวงคนอื่นเพื่อผลประโยชน์ของตนเอง 16. รู้ทุกเรื่อง มั่นใจในตัวเองมาก จนกลายเป็นคนเย่อหยิ่งเกินพิกัด 17. ค้านหัวชนฝากับคนที่มีความเห็นที่แตกต่างจากตน นิสัยดื้อรั้นมี 5 ลักษณะ 1. คนดื้อรั้นรู้ว่าตนเองต้องการอะไรและไม่ต้องการอะไร ไม่ต้องการให้ใครมาเปลี่ยนแปลงอะไรของตัวเอง 2. คนดื้อรั้นมักมีการตัดสินใจเด็ดขาดกว่าคนอื่น เมื่อรู้ว่าตนเองต้องการทำอะไร ก็จะทำตามที่ตัวเองได้ตัดสินใจอย่างเด็ดขาดไปแล้ว กว่าคนอื่นที่มักจะลังเลไปกับสิ่งรอบข้าง เป็นคนที่มีความหนักแน่นในความคิดของตนเอง 3. คนดื้อรั้นจะเดินตามเส้นทางที่ตัวเองสร้างขึ้นมาเท่านั้น ไม่สนใจว่าใครจะบอกอะไร และไม่ยอมตกอยู่ใต้อิทธิพลของใครทั้งสิ้น 4. คนดื้อรั้นไม่ได้ใจแคบ แต่มีจิตใจที่เข้มแข็งเป็นของตนเองมากกว่า ยอมรับฟังความคิดเห็นของคนอื่น แต่ไม่ยอมโอนเอนทำตามที่คนอื่นพูด เพราะมีความหนักแน่นในความเชื่อของตน แน่ใจในความคิดของตนว่าถูกต้องเสมอ 5. คนดื้อรั้นมีความพยายามสูง เพราะเชื่อมั่นในความคิดเห็นของตนเองว่าถูกต้อง จึงมีความพยายามที่สูงมากไม่ยอมล้มเลิกอะไรง่ายๆ จะทำตามความคิดของตนเองจนถึงที่สุด จะไม่มีคำว่ายอมแพ้อย่างเด็ดขาด ข้อดีของคนดื้อรั้น 1. มีความคิดสร้างสรรค์ ชอบทดลองทำอะไรบางอย่าง และสามารถแก้ไขปัญหาได้ด้วยตัวเอง 2. มีความอดทนอดกลั้นสูง ทนต่อการถูกตำหนิต่อว่าถูกลงหรือถูกลงโทษ มีใจที่มั่นคง มีความอดทนต่อแรงกดดัน 3. รู้จักตัวเองดี ว่ามีความต้องการอะไรและไม่ต้องการอะไร 4. มีความพยายามสูง เพราะมั่นใจในความคิดเห็นของตัวเองไม่ยอมล้มเลิกความพยายามใดๆอย่างง่ายๆ 5. กล้าเผชิญปัญหา ไม่หนีปัญหา กล้าเผชิญกับทุกปัญหาที่เข้ามา เมื่อคิดว่าตนได้ทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้ว โทษของคนดื้อรั้น 1. ไม่มีใครต้องการที่จะให้ความช่วยเหลือ 2. ไม่มีใครตักเตือนชี้ทางที่ถูกต้องให้ 3. ถ้าเป็นมิจฉาทิฏฐิ ต้องรับผลกรรมตามกฎแห่งกรรมที่หนีไม่พ้น มีหญิงสาวพิการที่ขาเป็นปอลิโอตั้งแต่เกิด เธอเกิดมาในครอบครัวข้าราชการเรียนจบปริญญาโทเอกฝรั่งเศสโทอังกฤษมีการศึกษาดีเธอเก่งเรื่องภาษาอย่างมาก อาชีพเธอเป็นครูสอนพิเศษวิชาภาษาฝรั่งเศสและอังกฤษ เธอมีชื่อเสียงในการสอนภาษาที่ดีมาก เป็นที่ต้องการของสถาบันต่างๆ เชิญไปสอนอยู่เสมอๆ และโชคดีของเธอที่มีเพื่อนทั้งหญิงและชาย เป็นเพื่อนที่ดีมาก คอยช่วยเหลือหางานพิเศษให้เธอทำเสมอมา เธออาศัยอยู่กับพ่อแม่ที่เป็นข้าราชการบำนาญ มีบ้านอยู่ในพื้นที่รวมกันกับพี่น้องของพ่อที่ได้รับมรดกที่ปู่ย่าแบ่งให้ 5 คนพี่น้องทุกคนมีโฉนดเป็นของตนเอง แต่ปลูกอยู่ในที่ดินแปลงเดียวกัน ต่อมาพ่อแม่แก่ชราป่วย เป็นคนติดเตียง อยู่ได้ไม่นานก็เสียชีวิต ระหว่างอยู่กับการจัดงานศพ อาหญิงคนหนึ่งนำเอกสารมาให้เธอเซ็น เธอก็เซ็นไปโดยที่ไม่ได้อ่าน หรือเอะใจอะไรเลย ในความที่เป็นญาติพี่น้องกัน อยู่ในรั้วเดียวกัน ตั้งแต่เกิดจนโต พอเสร็จงานศพอาหญิงก็มาบอกว่าให้เธอและพ่อของเธอย้ายออกไปจากบ้านหลังนี้ เธอตกใจมาก ทำไมเธอต้องย้ายในเมื่อเธออยู่มาตั้งแต่เกิด อาหญิงบอกก็เธอเป็นเจ้าของบ้าน หลังนี้แล้วที่เธอเซ็นยกให้อาฟรีๆเธอเสียใจมาก ทำไมอาทำกับพ่อและหลานของอาแท้ๆแบบนี้ อาบอกว่าเธอมันอยากโง่เองยอมเซ็นเอกสารโดยไม่อ่านพิการแล้วยังโง่อีก เธอทั้งเจ็บใจและเสียใจเธอไม่ยอมย้ายออกไปไม่ยอมขน ถ้าไม่ยอมออกไปอาหญิงบอกจะขนของไปทิ้งอยู่ที่กลางถนน เนื่องจากเธอเป็นพี่สาวคนโตที่ยังไม่มีครอบครัวเธอมีน้องชาย2คนคนหนึ่งแต่งงานมีครอบครัวแยกออกไปอยู่ต่างหากส่วนอีกคนมีครอบครัวแต่หย่าร้างมีลูกชายออทิสติก1คนขอมาอยู่กับบ้านพ่อแต่ตอนนี้ถูกขับไล่ออกจากบ้านของตัวเองแท้ๆแล้วเธอและพ่อที่ป่วยติดเตียงน้องชายที่มีอาชีพปล่อยพระให้เช่าทางออนไลน์และหลานชายออทิสติกไปเช่าอยู่บ้านหลังหนึ่งที่ไกลๆคนละเขตกับบ้านที่เธอเคยอยู่นี่คือความผิดพลาดครั้งที่หนึ่งที่เธอทำให้ตัวเองเดือดร้อน พ่อน้องและหลานต้องเล่ร่อนออกจากบ้านของตัวเองทำให้ชีวิตทุกคนต้องเปลี่ยนไปต่อมาอยู่บ้านเช่าหลังใหม่ได้ไม่นานมีแมวหลงมาอยู่ในบ้านและออกลูกออกหลานมาทั้งหมด24ตัว จนชาวบ้านด่าเธอปล่อยให้แมวไปอาละวาดที่บ้านคนอื่นๆและบ้านของเธอก็มีแต่กลิ่นเหม็นคาว เหม็นมากกลิ่นเหม็นสาบขี้เยี่ยวหมาแมว ที่เธอยังอยู่ได้เพราะมีเงินบำนาญของพ่อไม่นานนักพ่อเธอก็เสียชีวิตไปด้วยโรคชราเรื่องราวทั้งหมดเริ่มเกิดขึ้นตอนนี้เป็นความผิดพลาดครั้งยิ่งใหญ่ของเธอที่ตัดสินใจผิด หลานชายออทิสติกเป็นคนมีฝีมือมากทางศิลปะวาดเขียนที่เก่งมากสวยติดสอบติด มหาวิทยาลัยที่เชียงใหม่น้องชายและหลานออทิสติกต้องย้ายไปอยู่ที่เชียงใหม่เพื่อไปเรียนหนังสือที่นั่นเพราะได้ทุนการเรียนฟรี จะเสียก็แค่ค่าใช้จ่ายส่วนตัวและอุปกรณ์การเรียนเท่านั้นน้องชายเธอปล่อยพระเช่าและขายของที่มีอยู่รวมเงินได้ 20,000 บาทแต่ไม่พอจึงชวนให้พี่สาวที่ขาพิการให้ไปอยู่ด้วยกันช่วยกันค้าขายที่เชียงใหม่ แต่ลืมไปว่า ชีวิตต่างจังหวัดไม่ได้อยู่ง่ายเหมือนอยู่ในกรุงเทพ ที่มีงานให้สามารถทำหาเงินได้ง่ายๆ และน้องก็ไม่เคยใช้ชีวิตต่างจังหวัดยังไม่รู้ว่าวิถีของคนต่างจังหวัดนั้นประหยัดมากโดยเฉพาะเรื่องอาหารการกินคนต่างจังหวัดจะปลูกพืชผักสวนครัวเลี้ยงไก่เลี้ยงปลา แทบจะไม่ต้องใช้เงินเลย เธอต้อง ว่าเธอตั้งใจว่าจะไปขายอาหาร ซึ่งเป็นการคิดผิดอย่างมาก ก่อนเดินทางไปเชียงใหม่ เธอนำแมว ไปให้คนที่รักแมวเหมือนกัน เลี้ยงไว้เองแค่6ตัว แต่การเดินทางต้องเช่ารถตู้ เพื่อแมว6ตัวไปด้วย ไม่สามารถโดยสารรถทัวร์ได้ เธอจึงไปหาอาหญิงขอเงิน 30,000 บาท เป็นทุนในการไปค้าขายที่เชียงใหม่ อาหญิงยังคงมีจิตสำนึกละอายใจอยู่บ้างที่โกงบ้านเขามา จึงให้เงินไป 50,000 บาท น้องชาย เธอฉลาด ให้เธอเป็นคนออกค่าใช้จ่ายเดินทาง ค่าเช่าบ้านล่วงหน้าก่อน ค่ามัดจำบ้านต่างๆ ค่าเช่าบ้านเดือนละ 5,500 เป็นบ้านหลังเดียว เพราะไม่มีใครยอมให้เช่าบ้าน เพราะมีสัตว์เลี้ยง แต่เธอก็รักแมวของเธอมาก เธอไม่ยอมปล่อยแมว เธอรักแมวเหมือนลูกของเธอ ตอนนี้เงินเธอเกือบหมดแล้ว ไปกับค่าใช้จ่ายต่างๆ โดยที่น้องชายยังไม่ได้ออกเลย เธอก็ลงทุนทำอาหารเดินเร่ขายไม่มีใครซื้อเลย เธอขาดทุน ต่อมา เธอก็เข้ามาในตัวเมืองเชียงใหม่มาสมัครงานเริ่มตั้งแต่หนึ่ง สมัครเป็นครูสอนพิเศษภาษาอังกฤษฝรั่งเศส สมัครเป็นผู้ช่วยแม่ครัว ผู้ช่วยทำเบเกอรี่ สมัครเป็นแม่บ้านทำความสะอาด สมัครเป็นคนล้างจานในห้องอาหาร แต่ทั้งหมดไม่มีใครรับเธอทำงานเลย เนื่องจากเธอมีอายุมากแล้ว ไม่แต่งตัวปล่อยให้โทรมมาก เหมือนคนอายุ 70-80 จึงไม่มีใครจ้าง ทั้งที่เธอมีอายุแค่ 60 ปีเท่านั้น อีกทั้งบางแห่งต้องการให้เธอนอนค้างอยู่ที่ร้านเลย เธอทำไม่ได้ เพราะเธอติดแมว ห่วงแมวว่าไม่มีใครจะให้อาหารแมว ชีวิตเธอพังพินาศก็เพราะความรักแมวแบบขาดสติของเธอ และความดื้อรั้นของเธอ พอเงินหมดน้องชายและหลานชายออทิสติกก็เริ่มด่าทอ ด่าเธอและไล่เธอออกจากบ้าน เธอหมดประโยชน์หมดเงินแล้ว แต่เธอโทรศัพท์มาหาเพื่อนเธอ ขอยืมเงินทุกๆคนคนละ 20,000 มั่ง 30,000 บ้าง เพื่อนก็ดีใจหาย ทุกคนให้เธอยืม แต่พอนานๆเข้าเธอยืมแล้วไม่สามารถใช้ได้ เพื่อนก็ค่อยๆเลิก เพื่อนบอกว่าให้กลับมากรุงเทพจะหางานให้ทำ ครูที่เก่งฝรั่งเศสอังกฤษ ในกรุงเทพยังต้องการจำนวนมาก เพื่อน บอกว่ายินดีจะออกค่าเดินทางให้ 3,000 บาท เธอดื้อรั้น เธอตอบกับเพื่อนไปว่า ถ้าอยากจะให้เธอกลับมากรุงเทพ ต้องเอาแมวมาเลี้ยงดูด้วย6ตัว และต้องโอนเงินให้เธอ 30,000 บาท ไม่ใช่ 3,000 เพราะเธอต้องช่วยค่าเช่าบ้านน้องชาย 10,000 และค่าเช่ารถตู้มาพร้อมกับแมว ซึ่งค่าเช่ารถตู้ 12,000 เหลือเงินติดตัวนิดเดียว พอเพื่อนฟังบอกว่าอย่างนั้นก็ตามใจเธอละกัน ถ้าเธอรักแมวมากกว่ารักชีวิตและศักดิ์ศรีของตัวเอง เพื่อนทุกคนยินดีจะให้เธอมาอยู่บ้านด้วย แต่ต้องไม่มีแมว เธอจึงปฏิเสธเพื่อนไป ไม่มีเพื่อนคนไหนยอมรับโทรศัพท์เธออีกต่อไปเลย เพราะทุกคนยินดีช่วยและให้ข้อเสนอที่ดีกับเธอ แต่เธอปฏิเสธทุกคน เนื่องจากทุกคนเขารังเกียจแมวของเธอ เธอทำอาหารเดินเร่ขายได้วัน เดินวันละ 5-10 กิโล ใช้ไม้เท้าเดินไปกลับ ชาวบ้านถามว่ามาจากไหน เธอก็เล่าให้ฟังต่างก็สงสาร บางคนก็ให้เงินเธอ100บ้าง200บ้าง โดยไม่เอาอาหารเธอ แถมยังให้ข้าวอาหาร มาให้เธอกินผ่านไปวันๆ เธอใช้ชีวิตในต่างจังหวัด ไม่ต่างจากขอทาน ตามบ้านเลย โดยมีของไปเร่ขาย แต่ไม่มีใครซื้อเธอเลย แต่เธอได้อาหารมากิน <coughs> น้องชายและหลานชาย ก็ยังด่าเธอว่าเป็นตัวถ่วงความเจริญ เขาไปเช่าห้องเล็กๆ ไม่ต้องเสียเงินเดือนละแพงๆ ติดที่มาต้องเสียค่าเช่าแพงเพราะมาเลี้ยงแมวให้เธอ เธอไปขออยู่ที่วัด วัดก็ปฏิเสธ เพราะเป็นผู้หญิง นี่คือผลของการมีทิฏฐิและดื้อรั้นของหญิงคนนี้ ทำให้ชีวิตเธอเองตกต่ำ และการตัดสินใจที่ผิดพลาด ทั้งสองครั้งทำให้ชีวิตเธอเปลี่ยนไป สวัสดีค่ะ